สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับเทคนิคคอมแบบง่ายสไตล์กัณพงศ์นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้โปรแกรม Excel กับแบบสอบถามนะครับ หลายคนคงเคยที่จะทำ มานั่งนับแบบสอบถามว่าได้ 5 กี่คน ตอบข้อนี้ตอบ 4 กี่คน และค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ SD เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราใช้ Excel ง่ายๆนะครับผม ตอนนี้ผมสมมติว่ามี คนตอบแบบสอบถามทั้งหมด 15 คนนะครับแล้วก็ข้อเนี่ยมีแบ่งเป็น 2 ตอน ตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นะครับ ตอนละ 5 ข้อ ตอนนี้เราจะหาว่าในแต่ละข้อเนี่ย ข้อที่1เนี่ยนะครับ มีคนตอบ 5 กี่คน ตอบ 4 ตอบ 3 ตอบ 2 และตอบ 1 กี่คนนะครับ สูตรฟังก์ชันนะครับ เราก็คลิกในช่องที่เราต้องการหานะครับ อย่างตอนนี้ผมต้องการหาในข้อที่ 1 ตอนที่ 1 นะครับ ว่าตอบ 5 กี่คนนะครับ เราจะไปใช้ที่ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็คลิกฟัง more function นะครับ เมื่อคลิก more function เสร็จเลือกหานะครับ มีไหมครับ count if ในส่วนนี้ที่เคยใช้มาไม่มีนะครับ เราก็เลือกเป็น all เลยแล้วกันนะครับผม count if เลยนะครับ count if เราก็เลื่อนหาตัวนี้ครับ count if คลิกโอเคนะครับ เราจะหาตั้งแต่ไหนครับ ตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนที่ 15 ถ้ามีมากกว่านี้ก็ได้นะครับผม ต้องการหาเลขอะไรครับ ต้องการหาว่าใครตอบ 5 นะครับ ความพึงพอใจมากนะครับ คลิกโอเค เห็นไหมครับ ในข้อนี้มีคนตอบ 5 1 คน สมมติผมแก้นะครับ แก้เป็น 5 อีก 1 คน ข้อมูลตรงนี้ก็จะแก้ไปด้วย ลองใหม่นะครับ ลองหา 4 บ้างนะครับ ไปที่ฟังก์ชันนะครับ more function นะครับ ตอนนี้เลือกไปที่ count if เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนหา หาที่ไหนเอ่ย ตัวนี้ครับ count if นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ จากคนที่ 1 ถึงคน สุดท้ายนะครับ หาเลขอะไรครับ หาเลข 4 นะครับ คลิกโอเค นี่ก็จะมีคนตอบ 4 อยู่ 2 คน 1 คน 2 คนเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ผม ขี้เกียจแล้วครับ <laughs> ผมก็จะแก้เลย ก๊อปของเก่านี่แหละนะครับ Copy Ctrl C นะครับ แล้วก็ไปใส่นะครับ ใส่ ปึ๊บ จาก 4 เป็น 3 นะครับ วางอีกเหมือนเดิมนะครับ คนที่ตอบ 2 กี่คน แล้วตอบ 1 กี่คน นะครับ แก้เงื่อนไขด้านล่างตอนนี้ตอบ 1 กี่คนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ Copy เลยนะครับทำแถบสีดำคลุมนะครับ เลื่อนเมาส์มาที่มุมล่างทางด้านขวามือ กดเมาส์ค้างและลาก ตอนนี้ได้แล้วครับว่ามีคนตอบ 5 กี่คนนะครับ ตอบ 5 ตอบ 4 ตอบ 3 กี่คนในแต่ละข้อนะครับ ต่อไปจะหาค่าเฉลี่ยนะครับ หาค่าเฉลี่ยก็ไปที่ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ เราเลือก average ครับ ค่าเฉลี่ย ตั้งแต่คนไหนคนแรกถึงคนสุดท้ายคนที่ 15 นะครับ คลิก enter นะครับ ต่อมา SD นะครับ Standard Deviation หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง ไปที่ more function นะครับ เลื่อนไปที่ S ตัว S เอาเลยนะครับ STDEV ตัวนี้นะครับผม Standard Deviation นะครับ หรือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนั่นเอง คลิกโอเค หาตรงไหนตรงไหนครับ หาตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนสุดท้าย อันนี้แค่หาข้อที่ 1 คลิกเรียบร้อยนะครับ กด Enter ได้มาแล้ว เสร็จเรียบร้อยทำการคัดลอกนะครับทำแถบสีดำคลุมลากลงมา เสร็จนะครับ อันนี้จะตอบเป็นแค่ข้อ 1 x bar sd เท่าไหร่ ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เป็นข้อๆไป ถ้าเราต้องการหารวมหมดทำไงนะครับ หารวมหมดเลยนะครับ ไม่ใช่มาหาค่าเฉลี่ยตัวนี้นะครับ เราก็ต้องตั้งใหม่เหมือนกัน average คนข้อที่ 1 คนแรก จนถึงข้อที่สุดท้ายนะครับ คนสุดท้าย คลิก enter เหมือนกัน standard deviation เหมือนกัน หรืออีกครั้งหนึ่งนะครับ ฟังก์ชัน more นะครับ standard deviation คลิก โอเค ข้อที่ 1 คนที่ 1 จนคนที่ 15 ข้อสุดท้ายนะครับแท็บปุ๊บ เรียบร้อย โอเค จบครับ แค่นี้ครับ เราก็สามารถจะตอบแบบสอบถามแล้วว่า คนที่ตอบแบบสอบถามในแต่ละข้อมีความพึงพอใจเฉลี่ยเท่าไหร่ แล้วที่ตอบมาทั้งหมด 15 คนเนี่ย มีความเห็นว่ายังไงนะครับ แล้วก็มีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่าไหร่นะครับผม คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ กับทุกๆสาขานะครับ สวัสดีครับ